อ่ะ <laughs> อืม <laughs> เรามาสุดยอด เฮ้ยว่าไงท่านผู้ชมจำได้ไหมพวกเราได้กระเป๋าเอกสาร <laughs>
อีนี้ภูมิใจในตัวมึงมากเลยนะใช่แล้ว
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
อ้าว
สวยแล้วไง
ขอรับกระเป๋าเอกสารไปก่อนนะจ๊ะ
ใครก็ได้ช่วยไปฆ่าไอ้เวรตะไลนั่นทีโว้ย
เจริงๆก็ตามมาสิ
ลุยกันเลยพวกเรา
ทีนี้จะไปแล้วจะนายจ้า
โอ้
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ เอาเฮ้ย ไปจ้าไปไป
ลุย เลยพวกเราไป
ไป ไป
เฮ้ยขอเกาะไปด้วยคนโอ้
ไงกล้าเอาเฮ้ย มึงก่ออะไรกูรถกูเนี่ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยไง
โห เฮ้ยจะล่วงแล้วเฮ้ย
ไป เชี่ยว
อ้าวแล้วเราจะไปยังไงล่ะอ่าเดี๋ยว จัดให้ อืม ฮึบท่านสุภาพบุรุษขึ้นมา
อ้าวได้รถตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยอย่าอ่ะโอ้ย
จับแน่นๆนะจะใส่เกียร์หมาละ เฮ
แม่งเอ้ยออกรถกูไม่เลิกเลย
้ยอุ้ยแสบเท้าโว้ย
มึงไม่ปล่อยใช่ไหมนี่แน่
เอ้าชิบหายแล้วโอ
โอ้แม่งเลย้
ยจะล่วงแล้ว ตายแน่ไอ้ก้าง เอ้า เวละเฮ้ย เอ้า รับนี่ไปยังไม่เอาตอนนี้ เฮ้ยเนี่ย Headshot ลดความ โคตรเท่ เฮ้ยมึงเอาฉกกระเป๋าเอกสารกูไปเฉยเลยฮะ
แย่แล้ว Spy เรากำลังโดนล้อม
เอา งานงอกแล้วไง โอ้เฮียโบลีกู มึง
อุ้ยตายแล้วตัว
นี่ดูสิมันจะขับได้ไหม
เอามองอะไรเจ๊
อืม
ย่อยไอ้นี่ก็ดันจังวะ อ้าวจิบหายแล้วโอ้ยหลบได้
เฮ้ยอ้าวไม่โดนเฮ้ย เสร็จกูละมึงเอออ่า ไปต่อ เอาเฮ้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย
เหลือแค่กูใช่ไหมเนี่ย มึงรอกูก่อน ชิบหายแล้วไง เอาละ Spy เดี๋ยวฉันจะไปเอากระเป๋าเอกสารมาเอง
เฮ้ย Soldier ไม่โอ้โห ไม่มาอย่างนี้เลย
ยี่ ฮ่า
มึงยังจำกูได้ไหม
ใครวะโอ้กูจำได้แล้ว
อืม
อ่านี่
โอ้ โห
ฮึบ
เออ
อืม
ไม่นะเพื่อน นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นกูได้ทำการฝึกฝนตัวเองวันแล้ววันเล่า วันแล้ววันเล่าเพื่อที่จะมาแก้แค้นมึงโดยเฉพาะ จนมาถึงวันนี้แล้วกูจะ
กลับประเทศรัสเซียมึงเลยไป
มาเลยจะนายจ้าอีนี่จะแจกโรตีใส่ไข่แบบพิเศษให้ เฮ้ยแกขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
นี่แน่ อย่างนี้
อืมอืม เฮ้ยเฮียเสียงอะไรวะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา เฮ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้ว เฮ้ยกลัวแล้ว
เฮ้ย Spy
ไม่มีคนอยู่ เจอ เฮ้ยฮะ ชิบหาย what the hell เย้ย น้อยมึงอ้าวอ้าวมึงอีกแล้วเหรอจะนายจ๋า
อ้าว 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 เออหมดแล้วใช่ไหม อ๋อไม่หมดอีก วู้ ฮู้อีนี่สุดใจสิ่งนี้ เยอะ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 ล่วง
เยอะเยอะเยอะ เอา Soldier ก่อไว้
ฮะ
มันมาแล้วยิงเข้าไป
เอานี่ไปจะนายจ้า โอ้ระเบิดอีนี้ยิงไปหมดมันกลับมาหาอีนี้เฉยเลย
บันไซ เอ้ย
อย่าเข้ามานะจ้านายจ้าไม่งั้นอีนี้จะกดรับ
ช่วยกูด้วย
เออตาย เออโอ้ย จริงดีกว่ากู จะกระดึบหนีไปไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ยยังโอเคกันทุกคนใช่ไหม
โอ้ใช่
เดินไปเร็วๆโอ้ยเบาๆ
เออ
โอ้โห
บ้าแบบนี้เลยโอ้โห Spy ใครทำรถมึงเนี่ยอย่าถามเถอะว่าใครทำเอาล่ะทุกคนยังโอเคใช่ไหมใช่อยู่ครบดีไม่มีใครตาย
กระเป๋าเอกสารก็จะปลอดภัยดี
โอ้
โถไม่นะพี่อบอง
ไง
อ๋อไม่นะ นายจะเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา ฮะ
เฮ้ยใครอ่ะ <laughs> ว่าไงพวก นี่มัน
โอ้แม่เจ้าชั่วจอห์นสัน นี่มันหุ่นรบสงคราม
Soldier เอ้ย เย้ยเอาไอ้นี่ไปปรับทัศนคติหน่อย
อ๋อจัดให้เลย
อืมอืม
มีอะไรจะสั่งเสียไหม <laughs> มาเริ่มคำถามง่ายๆก่อนเลย ใครเป็นคนจ้างนายบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ถ้าเกิดใช้คำถามง่ายๆคงไม่ได้ผลสงสัยต้องต้องใช้วิธีนี้นี่นะนี่นะ อะไรกูไม่ได้ยินที่มึงพูด นี่กูต้องใช้ไม้แข็งกับมึงจริงๆใช่ไหมเนี่ย เย้ย
เอาล่ะแกไปเอานี่มาจากไหน
ต่อไปฉันได้อะไรอ่ะ
ตอบกูมา
ลองค้น Google ดูสิ <laughs> เออ
บอกฉันมาอยู่นี้นะไอ้ปลาเถื่อนไม่งั้นจะทำการแกะสลักที่หน้าแกให้เหมือนกับฟักทองเลยคอยดู
แกะสลักที่หน้าเลยเหรอเฮ้ย นี่ราดน้ำมันแม่งเลยดูซิว่ามึงจะยอมตอบกูไหมถ้าเกิดมึงไม่ตอบกูจะเผามึงอ่ะ เอาละใครเป็นคนจ้างแกมา แกนี่มันปากแข็งจะมัดเลย ว่าไงนะ อะไร ถ้าเกิดแกไม่บอกแล้วก็ ฉันจะฆ่าแก แกทำให้ฉันไม่มีทางเลือกไอ้หนอนบ่อนไส้
เร็วเข้าบอกฉันมาแกไปเอาหุ่นสงครามมาจากไหนฮะ
เออ ก็ได้ ฉันจะบอกแกฉันทำงานให้กับ
เออ เออ โซ
วิธีแก้ปัญหาคนปากแข็งอ้าวว่าไง Spy
มึงทำอะไรลงไปรู้ไหม เยี่ยมเลยเพื่อนนายฆ่าเบาะแสเดียวของเราไปแล้ว
โอ้ไม่เอานะ
แม่งไอ้เสื้อกูเลอะหมดเลย ฮะ เดี๋ยวนะ ไอ้สิ่งนี้มันมีอะไรเหรอเพื่อนโอเคฉันรู้แล้ว เอาละ โอ้โหเพื่อน
เย็ดเคอุปกรณ์สายลับว่ะ
มาดูซิว่าฉันเจออะไรมาบ้างเฮ้ยนั่นแม่กูนี่ ไม่ ไม่เอออันนี้ก็ไม่ไม่ อ่า โวล่ะ นี่ไง G-Man โอ้โหแม่เจ้า ใช่แล้วท่านสภาพบุรุษเราต้องต้องหาคนที่ชื่อ G-Man ไหนลองดูสิ โอเคไปได้สวยเออ Spy ฉันว่าไม่จำเป็นแล้วมั้งเงียบก่อน Scout มือโปรเขาจะทำงานกัน เออ Spy ดูนี่ก่อนดิเงียบก่อน Scout ฉันต้องต้องหาตัวมันและจากนั้นฉันก็ต้องหยุดมัน Spy เหี้ยอะไรเนี่ย
มันก็ติดป้ายไว้อยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอบริษัทแมนโค
โอ้ยก็ไม่รีบบอกตั้งแต่ทีแรก <laughs> โอ้ย shut up ไอเด็กเวร
ตูมไอหุ่นกระป๋อง <laughs> อืม เฮ้ย Scout เอากระเป๋าเอกสารมานี่สิ ฉันอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าเอกสารน่ะ
ว่าไงนะ
ฉันจะ
ไม่ได้เราไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดกระเป๋าเอกสารจนกว่าจะถึงมือเจ้าของ
ก็ฉันอยากรู้อ่ะ
ฉันจะเปิดมันเดี๋ยวนี้แหละ Scout อย่าเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอกไล่ก็ไล่สิฉันกูสาไปเอามากับมือเลยนะ อ้าว เอ่อว่างเปล่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะไรนะ เบรกรถทำไมเป็นไปได้ยังไงเอามาดูดิ
มัน เอ้า
โอ้ไอ้พวกเวรเฮ้ย แม่งเอ้ย อ้าวพี่แกหัวร้อนเฉยเลย
ไอ้พวกเวรหลอกกู หลอกกูทุกอย่างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้าเตะเองเจ็บเองอีกโอ้โหตีนโอ้ยไม่น่าเตะเลยเฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยหัวร้อน เอาเถอะไปกันต่อดีกว่า เอาล่ะทุกคนอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกนายจ้างนะ เฮ้ยพวกเราฉันเห็นฐานของทีมน้ำเงินแล้ว
ยี่ฮ่าในที่สุด
เย้ยอดเยี่ยมมากท่านสุภาพบุรุษ เอาล่ะมาฟังแผนฉันกันดีกว่า ขอเสนอได้ไหมไม่ได้เว้ยนี่คือแผนของฉัน ฉันจะวิ่งไปรอบๆและเงียบแล้วก็ถีบกระจกเข้าไป ลงจอดแบบสวยงามและเปิดวิชานินจาขั้นสุดยอดอัดพวกมันบูมกระโหลกแตกและจากจากนั้นเอ่อ หลบกระสุน หยิบกระสุนมาแล้วก็เคลื่องใส่พวกมัน พวกมันต้องต้องพูดว่าโอ้ไม่นะมันเร็วเกินไปจะไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้เลยย่า จากจากนั้นก็มีหญิงมาจีบ เข้าใจปะเฮ้ยส่วน Soldier
แผนของฉันเป็นยังไงอ่ะ
มันมัน นายจะลงมาจากรถแบบ slow motion โอเคโอเคจากนั้นก็ปิดปิดมันมีมอเตอร์ไซค์พุ่งมาหานายแล้วก็ทำการยิงล้อมันสวยพี่สวยครับผม เดี๋ยวเข้า Soldier ฉันรู้ว่านายทำได้ดีกว่านั้น เดี๋ยวเข้า Soldier นายโมโลทำอะไรอยู่ นั่นแหละพวกสวยงามจากนั้นก็หักคอมัน ส่วนนายไพโลของนายก็เท่ไม่แพ้กันกับ Soldier เลยรู้ไหม
โอ้ยจริงเหรอ
ฉันล้อเล่นน่ะ เอาล่ะใจเย็นๆไว้แล้วจะบุกขึ้นมาจากน้ำแล้วทำการฆ่าพวกปัญญาอ่อนอย่างรวดเร็ว บูมมึงตายจากนั้นก็สวมบทเป็นเจมส์บอนด์ แล้วก็เก็บอีกศพหนึ่ง สวยพี่สวยส่วน Spy นายจะบุกเข้ามาในทางท่อระบายอากาศจากนั้นมาพร้อมกับปืนกลคู่ กราดยิงให้พวกคนที่อยู่ในห้องนั้นตายหมดเกลี้ยงเลยนะพวก ใช่ใช่ให้มันได้อย่างนี้สิโว้ย Spy พอนายฆ่าคนในห้องนั้นจนหมดแล้วก็อาจเป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจ เป็นไงแผนกูเยี่ยมปะ
โอ้มันช่างเป็นแผนที่ perfect
แผนโคตรปัญญาอ่อนต่างหากล่ะนายกลัวเหรอจ๊ะ กุ๊ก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 
ลองดูหน่อยก็ไม่เสียหายนะ
โอ้ ยก็ได้ ทุกคนพร้อมแล้วนะ ใช่ฉันพร้อม
พร้อมแล้ว
เอาละทุกคนนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสาม
ย่าเออโอ้ยโอ้ยหัวกู
เฮ้ย โอ้ย วู้ยาเออยายน่ากลัว
เยอะให้ตายสิไม่เห็นมีใครเลย
Scout มึงมั่วปะเนี่ย โอ้ยช่างเรื่องนั้นก่อนเถอะมาสนหน้าหล่อๆของกูดีกว่าไหมเออ เอาดิไปคุณ
โอ้ยขอบ
โอเคโอเคต่อจากนี้จะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วแม่งโคตรเจ็บเลยเว้ย
มันจะมีที่ไหนสักที่ที่มีพ่อมึงคอยดูความอาณาถของมึงอยู่เพราะอะไร
<laughs> เปล่าไม่ได้หัวเราะ
รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง เดี๋ยวนะไอ้ไพโลมันหายไปไหนวะ
ลืมไม่สนิทเลยว่ามันว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ย โอ้โหเฮียกูรอดตายมาก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
เกิดเป็นชาติทหารก็ต้องอดทนหน่อยสิโว้ย
เอ้ย เวนเอ้ย ว่าแต่พวกมันหายไปไหนหมดเนี่ยเพื่อน
จะไปรู้ไหมล่ะแผนของแกแกก็น่าจะรู้
ไม่เอาหน้า น่าแปลกจัง เบาะแสเดียวที่มันก็โยงมาถึงที่นี่เท่านั้นนี่ อืม เออ พวกแกมีแผนจะทำอะไรกันแน่เนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ทางเข้าลับเหรอ ฮะ อ่าฮ่าฮ่าใช่เลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้ แม่เจ้า
เฮ้ยเออ
โอ้ พวกมันจะทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยตัวผีโอ้ย
Hello my friend ฉันเห็นประตูเปิดก็เลยตามมานะ
แม่งเฮ้ย เงียบๆไป
ไม่ไม่ทุกอย่างโอเคดี เดี๋ยวหมายความว่าไง
อ่าเหยื่อรายแรก
เดี๋ยวนะ มีคนบุกเข้ามาเหรอทำไมฉันไม่เห็นโอ้
กูนี่ไงผู้บุกรุกของมึง
พลทหารตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ ตอบที
อ้าว
เอามันไรละเออจัดการเอง เอ่อนี่พลทหาร Scout พูดอยู่ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับท่าน รับทราบแล้ว <laughs> จ่าทหารไม่เสียเปล่า
ได้ผลอีกแม่งเฮ้ย
โอ้ยเหนื่อย เย้ย ฮะ โหเจอแล้ว จะนายจ้าเราเจอแล้ว
อะไรนะพวกนายเจอมันแล้วเหรอ หันไปหน่อย ไม่ อีกทางเจ้าโง่ อ่า
มันคืออะไรอ่ะตานายจ๋า
ใช่ในสิ่งที่ฉันกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า ผนึกคริสตัลออสเตรเลียมชิ้นสุดท้ายสำหรับแผนการขั้นสุดยอดของฉัน
ก็เห็นอยู่มันเป็นชิ้นสุดท้าย
อู้นายไม่ได้เห็นอะไรเลยต่างหากเก็ตนะ แต่ต่อจากนี้ นายจะได้เห็นคุณสมบัติอย่างแท้จริง
นั่นมันเชียอะไรอ่ะตานายจ๋า มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้แม่เจ้าดูนั่นสิ
ฉันไม่อยากเชื่อในสายตาตัวเองเลย
เขากลัวตัวเอง
โอ้โห น่ากลัวเกินจ้านายจ๋า
อย่ามองฉันอย่างนั้นสิ ฉันต้องคอยอัปเกรดหุ่นยนต์ที่น่าสมเพชและไร้ประโยชน์เหล่านี้ แต่ถ้าเกิดฉันมีออสเตรเลียในการครอบครอง ฉันจะสามารถสร้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยมีมา
ใจร้ายอ่ะเจ้านายจ๋า
โธ่ได้โปรดละโปรดเข้าใจกันด้วยว่าค่าบำรุงรักษากองทัพที่ขับเงินในเงินนั้น มันค่อนข้างราคาแพงขนาดไหนอ่ะ ซึ่งฉันไม่มีเงินมากพอที่จะทำเรื่องแบบนั้นได้
โอเค นั่นก็ปัญหาคุณไม่ใช่ปัญหาเรา แต่ช่วย
นายอาตังอ่ะ โอ้ใช่เรื่องตัง อย่างที่ฉันบอกพวกนายไป ว่าการหาเงินนั่นน่ะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ในตอนนี้พวกแกไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับฉันอีกต่อไปแล้วบลูทีม พวกแกเป็นจุดจบที่ไม่มั่นคง สมุนฆ่าพวกมนุษย์พวกนี้ซะ
จัดให้เลยครับเจ้านาย
เฮ้ย ไม่ใช่ฉันเว้ยจะพวกโง่พวกมันเว้ย
นี่หักหลังก็เหรอจะนายจ๋า
เอา
ไว้มันเอาจริงอะเฮฟวี่ นี่นะเฮ้ย มึงก็ด้วยสปราย
เฮ้ย Spy ฆ่ามัน จัดการมาเลยพวกเรา
งานงอกแล้วกูย เวละ Soldier นายอยู่ไหนเนี่ย
Spy กูกำลังไปช่วยแล้ว รับไป ระวังด้วยทุกคนมันมีบาซูก้า
เฮ้ย นี่แน่ <laughs> กูฉลาดฮะ
ไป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 จำที่เรียบร้อย
ทุกคนหลบไว้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โจมตี
เย้ยหลบดีกว่ามาเยอะ
เราล้อมแกไปหมดแล้วยอมแพ้ก็โดยดี
ยอมไก่เหี้ยละ
ก็มาดิครับ
มาเลยพวกระยำ
ว้าวระวัง
เอาไปกิน
มันซ้าย Soldier
แดกเยอะๆซะ
เจอหนักกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้ว
โอ้ต้องทำอะไรสักอย่างละอืม เฮ้ยมาดิ
เจอ
มาเถอะพวกเรา
ฮะ
มาร่วมสู้กับกูเถอะ
ยิงไปเออ
ตายซะเถอะไอ้พวกหุ่นเศษขยะ
เฮ้ยเอาว่ะอะอะไรอีกแล้วเนี่ย
อีนี้จะฆ่ามึงด้วยระเบิด
อ้าวชิบหายด้วยนะเอ้ย ตายซะมึง
อีได้
หนาหน้าก็เข้ามา
ไปจัดการมาเร็ว
มึงมาทำไม เฮ้ยเหนื่อย
นี่คือโลกของกูและโลกของกูไม่ต้อนรับคนอย่างมึงตายตายแล้วมึง
ฮะ Soldier อย่าทำอย่างนั้นเราต้องฆ่าพวกหุ่นยนต์ไม่ใช่คน
อะไร ย้อยไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็เอาเถอะเฮ้ยอย่ามาเลยบูระยำวันนี้กูจะแจกลูกตะกั่วให้มึงกิน ฮึบเขามาเลยพวกคนกระป๋องพวกแกคิดว่าจะเป็นคนธรรมดานะใช่ไหมฮะแน่ อย่ามาแตะตัวกูไอ้หุ่นทุเรศเนี่ย เอาไปแดก เชี่ย แต่พวกมึงคิดผิดโว้ย กูคือทหารรับจ้า
ง Scout มันมันมุดหัวอยู่ไหนมาวะเฮ้ย เย้ยโอ้โห
จุดยิงไปเช็คดูดิ
ครับหัวหน้า
อาจารย์เอ๋อ้าวไปไหนแล้ว
ฮะมองหากูอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหสวยนะสู
เย้ย
เพื่อนอย่ายิงกูกู
เฮ้ย ถ้าไม่ตาย อีสาน <laughs> ก็มาจาก Overwatch นะ
มาแล้วหมอมาเราตรงนี้แล้ว
เกือบไปแล้ว
หลบอยู่หลังกล่องนี้ไว้รับรองเลยว่าจะไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
มีคนมาทำร้าย เพนโอ้ย
ยายเออ ยายตายซะ เฮ้ย เออเออ ฉันจะส่งพวกแกไปข่มนรกเครื่องจักรให้หมดเลย เออนี่นะอ้าวกูเป็น Scout นี่นะ เฮ้ย นี่กูสู้ตาย เฮ้ยไอ้อ้วนเวทมนต์ เก่งจริงมึงหนึ่งหนึ่งกันหรือเปล่าจะเตะให้ก้นบวมเลย
จะให้สู้เหรอได้
อุ้ยมันเล่นปืนกล โอ้ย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  ยายเราเป็นจัดอีมันเป็นบ้าโอ้ย
อืมวาย อ้าวบันไลแล้วมึง
มีได้แค่นี้เองเหรอ
เออกูเลือดออกเออเออ มึงคิดว่ามึงเก๋ามากนักใช่ไหมเข้ามาเลย เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยโอ้
เฮ้ยคอแข็งจะมัดเลย
เฮ้ยไอ้ Spy มาเล่นเรื่องกับกูเปล่า อืม ถ้าไม่ตาย
เข้ามาเลย
เบ้ นี่
อุ้ยไม่รู้มันทำอย่างนี้ได้ด้วย เฮ้ยอย่าเข้ามาเลย
นี่แกก็เอาไว้อยู่เว้ย
กูมีปืนกูลืมไปนี่นะ เย้ยอะไรล่ะทีเนี้ย
เราแกไม่หมดแล้วแกตายแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า เตรียมตัวรับมือเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเนี่ยนี่นี่เนี่ยเฮ้ยเยอะ มานี่สิ เฮ้ย เออนะเย้ยเนี่ย โอ้ยอะไรล่ะเนี่ย
เอาไอ้ Spy เอาชิบหายโอ้โหโอ้ยตั้งหลักได้เว้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหขนาดเป็นซุปเปอร์เซลเลยนะมึง เอาดีไปเดือนละ โอ้ยเหี้ยแสบหลังเป็นด้วย
ไอ้นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย
ไปด้วยเฮ้ย ตายสักทีดิวะ
แล้วก็มาไปช่วยนายแล้ว Soldier
โอ้โห
โว้ว
อ้าย
จะทำอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ยมันหยิบเพื่อนกูมาฟาดเฉยเลย
เออเออตาย
ไอ้ตายซะเถอะมึงเออ เออ เออ โอ้ย โอ้ยเฮียหายใจไม่ออก ไปไปฝันบางแล้วเหม็นปากมาก
เย้ฮ่า ว้าวฉันมาแล้ว
โอ้ย Scout มาช่วยกูสักที
ฮะพระเอกมาแล้ว เฮ้ยเนี่ยฮะปล่อยฉันได้โดนสิวะฮ่าฮู้เฮ้ยนี่สาวน้อยจำนี่ไป อ่าฮะกูกลับมาแล้ว ส้นตีนพิฆาต
รู้อะไรไหมขนาดผลสงครามขนาดยักษ์จักรเจชนะมาแล้วไอ้หุ่นเวทมนต์เย้
โอ้โหมันช่วยเราไว้ป่ะ
แม่งเอ้ยทำไมต้องเจอกับเรื่องเฉียดตายทุกทีเนี่ย
ฮัลโหล
เดี๋ยวก็ชินเองนะ
ฮัลโหล ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะใครก็ได้ตอบที
เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
แก เจ้า Red Team
ว่าไงไอ้เทา
แกอาจจะชนะกองทัพหุ่นยนต์ของฉันในตอนนี้ได้ก็จริง ฉันจะมาเอาคริสตัล และฉันจะมาพร้อมกับกองทัพที่ใหญ่กว่าเดิม จงเสพสมชัยชนะครั้งนี้ซะเถอะ และจงเตรียมพร้อมสำหรับศึกถัดไป เพราะฉันจะสร้างกองทัพหุ่นยนต์มาเพิ่มอีกนับพัน นับแสน และจากนั้นฉันก็จะตามล่าแกจนถึง
พูดมากจังว่าไอ้เทา
ใช่สามทหารรับจ้างที่ระเบิดฐานแล้วหรือเปล่า
น่าจะใช่อ่ะ โอ้ยอีนี่มือ เอาเฮ้ยอีทีมน้ำเงินนี่หว่า
โอ้โอ้ใจเย็นไม่เอาเรายอมแพ้แล้ว
ไม่เอานะเจไม่เอาแล้ว
อย่าขยับนะเว้ย
อย่าอย่ายิงนะ
กลัวแล้วยอมแล้ว
ไม่กูยิงมึงยิงนะเว้ย Scout ฉันเคลียร์เองเอาละพวกนายฉันมีอยู่สองทางเลือกให้กับพวกนายพวกนายจะมาตีกันเหมือนที่เราเคยทำกันมาหรือจะมาร่วมมือกันปราบกับศัตรูคนเดียวกันเอาไง
เอางั้นก็ได้สหาย
ดี
เอาละฉันขอพูดตรงๆเลยพวกมึงมันไอ้ขยะ
เงียบไปเลยน่ะ
แต่ทว่าฉันยินดีที่จะร่วมเป็นพันธมิตรกับพวกนาย วันนี้อเมริกาจะเป็นหนึ่งเดียวกัน
เออจ้าพูดจบยัง
ฉันพร้อมที่จะอัดไอ้พวกคนกระป๋องพวกนั้นแล้วแต่พวกเราต้องมีคนเพิ่มมากกว่านี้นะ
อืมฉันพอจะรู้อยู่บ้างว่าจะไปหาคนเพิ่มได้จากไหนนะ ฮัลโหลนี่ engineer พูด Engineer รวบรวมทีมของเราให้มากที่สุดเพราะวันนี้เราคงต้องเจอศึกหนักแล้วล่ะพวก อ่าได้เวลา engineer เป็นฮีโร่แล้ว ให้เสียงภาษาไทยโดย Hell sector mic Tv ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผมนี่คือคลิป reboot นะครับผมอาจจะมีเนื้อหาที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ก็น่าจะเปลี่ยนเยอะอยู่ละแต่ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในอนาคตด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บายจ้า